ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ฤกษ์ดียามดีคุณแม่ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะคุณแม่ขยันทำคลิปนะคะวันนี้ค่ะเพราะว่ามีญาติพี่น้องค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงเอามาฝากให้ยกให้นะคะ ค่ะเพราะว่า เราต้องช่วยกันค่ะมีให้ยกก็คุณแม่ก็ก็เอามาหยิบยกให้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะหยิบยกให้ดูนะคะเป็นของท่านเอามาฝากให้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าขาวดำนะคะ ค่ะมีหน้านางด้วยค่ะ ค่ะงานขาวดำค่ะผ้าขาวดำนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะลายโฮนเขาเรียกว่าลายโฮนประจำจังหวัดลายโฮนนี่เป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะเป็นพื้นเมืองอีสานใต้นะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนี่ลายประจำจังหวัดสุรินทร์มันจะมีสีดำและสีแดงนะคะลายโฮนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะลายโฮนเนี่ยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะถูกมากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะถ้าไม่ใช่ว่า ไอช่วงค่ะช่วงปิดเทอมนะคะไอเปิดเทอมค่ะท่านนำมาฝากคุณยายช่วยยกให้หนูด้วยค่ะ ค่ะช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะจะต้องนับจ่ายเลยแหละค่ะเรื่องเงินนี้ค่ะ มีลูกเรียนเปิดเทอมนี่ค่ะคุณแม่นี่นับจ่ายเลยค่ะต้องวิ่งหานะคะวิ่งหา เพราะว่าอยากให้ลูกได้เรียนไอสถานที่โรงเรียนดีๆนะคะ ค่ะทุกคนรักทุกคนนะคะลูกหลานของเรานะคะต้องวิ่งหาโรงเรียนให้ลูกให้หลานเรียนนะคะ ค่ะเป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะเป็นลายโฮนค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนหนักมากค่ะคุณแม่ยกไม่ขึ้นแล้วค่ะปวดแขน ค่ะผ้าอยู่นี้มันอยู่ห้าผืนค่ะ ค่ะมันจะหนักค่ะถ้าผ้าไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะมันจะหนามีน้ำหนักนิ่มหนาค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะเป็นประจำลายโฮนประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะถ้าราคานี้คุณแม่บอกว่ารีบ ค่ะรีบจ่ายเลยค่ะ <laughs> รีบมองหาเลยนะคะ อ่ะอุ้ยหนักมากเออคุณแม่โยนลงเลยค่ะ ค่ะมันมีน้ำหนักค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยค่ะเป็นราคาที่ ย่อมเยาวมากๆค่ะเป็นราคาที่ถูกมากๆนะคะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นลาย เป็นลายโฮนดอกพิกุลค่ะเป็นงานขาวดำดอกพิกุลนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าโฮนดอกพิกุลค่ะ ค่ะท่านชอบโฮนไหนก็ทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นโฮนดอกพิกุลนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะนี่ไม่เหมือนกันนะคะนี่ก็โฮนดอกพิกุลเหมือนกันนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นโฮนดำโฮนดอกพิกุลค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ งานขาวดำนะคะชอบงานขาวดำนะทักคุณแม่มาได้ค่ะค่ะเป็นเพื่อนบ้านให้ช่วยยกนะคะ อ่าช่วยช่วยขายพูดง่ายๆว่าช่วยขายค่ะ ค่ะเอามาฝากค่ะคุณยายช่วยฝากด้วย ค่ะเพราะว่าลูกเปิดเทอมแล้วค่ะต้องนับจ่ายเลยค่ะลูกเปิดเทอมนี่ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นงานขาวดำดอกพิกุลค่ะ อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะราคานี้ค่ะ รีบหยิบรีบจับเลยนะคะเพราะว่าไหมแพงมากค่ะราคานี้เป็นงานชาวบ้านฝากขายไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางมันเลยราคาก็เบามากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นโทนดอกพิกุลนะคะ ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆค่ะ